กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่1มีนา65นะครับเลขธูปมงคลสุนารีราชสีมานะครับ เลขธูปมงคลนะครับสุนารีนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม839 839 839นะครับ3ตัวนะครับ2ตัวนะครับ39 83 98 39 83 98นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขธูปมงคลสุนารีนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไปว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1มีนา65นะครับซุ้มกอกิตตินะครับซุ้มกอกิตตินะครับเลขสูตรนะครับ เลขสูตรนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก9นะครับฟัน9นะครับเด่น9วิ่ง9ลูด9นะครับชอบ9วันนี้จัดกันเลยนะครับท่านผู้ชม90 91 92 93 94 95 96 97 98 90 91 92 93 94 95 96 97 98นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับซุ้มก่อกิตตินะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1มีนา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดหนูติ้งนะครับแอดหนูติ้งนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก8หลัก6หลัก0หลัก2หลัก4วินนะครับ ให้หลัก0หลัก2หลัก4หลัก6หลัก8 3ตัวให้มานะครับ0 2 4 0 2 6 0 2 8 0 4 6 0 4 8 2 4 6 2 4 8 2 6 8 4 6 8 0 6 8 2ตัวนะครับท่านผู้ชม02 04 06 08 24 26 28 46 48 68นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดหนูติ้งนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ